ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย้เอาล่ะตอนนี้ ผมจะมาสร้างเออนี่ นี่ครับนี่ นี่ประมาณอ่าเสียเงินอีกแล้ว สามพัน พอมีพันหก ไม่ ไม่จริงนะ ไม่ ไม่จริงนะ มีพันหก ไม่ ลงไป เอ๊บ ผมจะต้องเสียนี้ได้เลย นี่ จานเอ้ยขอซื้อเลยเย้ เอิม เอิม ทำไมต้องซื้ออีกอ่ะ ต้องซื้ออีกละ นี่ก็ไม่ต้องซื้อแล้วเถอะ ว่าเธอ เร็วสิ รีบนะสิ รีบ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  รีบหน่อยสิ อืมผมใจเอาเลยนะ หนึ่ง สาม สอง หนึ่งเดี๋ยวผมจะสวิตเดี๋ยวผมจะเอาทีเดียวเลยนะจ้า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  อ้าว เอา ทำได้จริงด้วย ได้เป็นประตูวาร์ปแล้ว เอ๊ะ อืม เอ๊บ โอเคตอนนี้ ผมเนี่ยก็จะจะ ผมว่านะ อึ๊บ สร้าง สร้าง สร้างต่อเลย
ยังมามา
เอฟ
เออมาได้ไม่รู้ว่าดีดีนะ
ว้าย ต้องซื้ออีกแล้วเนี่ยเธอ ต้องซื้อ เธอ ต้องผมไม่อยากซื้อใครไม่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 อยากซื้อใครไม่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  ไม่อยากซื้อใคร เอ๊บ โอ้ย จอ จอ เอาเฮ้ยเหลือสองร้อยเอง จอ หืมเอ๊บ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งโหจะแพงไปไหนอะฮะ แพงโคตรอะ โคตรแพงในระดับนี้ จอ เอ้ยเหลือร้อยเก้าสิบเก้าเองมาจอยจ่ายไปเลย เจ ได้เจนี้มา เย้ พันสองจอเหลือห้าร้อยเองมาเลย เหลือห้าร้อยใช่ไหม ผมจะเจ๊เย้ ได้เลยห้าร้อย จัดดี
ไม่เบื่อเลยเขา
เออ แล้วก็ โอ้โจ เอ้ย น้ำผึ้งไม่พอเอาเอาพอเลยเอาเอาเอาพอเฉยเลย น้ำผึ้งพอได้ไงฮะ น้ำผึ้งพอเฉยเลย ว้าว น้ำผึ้ง อึ๊บแล้วก็ อึ๊บ โอเคแล้วก็ตอนนี้ นี่เนี่ย เราก็ต้องสร้างอันนี้ด้วยนี่ เจ้าต้นไม้สีดำ อึ๊บแล้วก็ มี มีอันไหนอีกบ้างวิธีการเล่นก็จะง่ายๆครับเพียงแค่ให้เรามาเอาเกสรดอกไม้แบบนี้ครับ และก็เอาไปตรงนั้นนะครับ นี่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ นี่ตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้ครับที่น้ำผึ้งครับ อ่ากดไปเลยแล้วก็ผมแล้วก็พวกเราจะได้นี่มาไงน้ำผึ้ง แล้วก็เอามาสร้างสร้างสร้างแบบนี้ครับง่ายๆครับ อืม สุดยอดแอนแอน อึ๊บ แล้วก็ โอ้โห ผมมีเงิน แทบจะไม่ลด อึ๊บ ว่านะ ผมต้องสร้างเจ้าสามพันอันนี้ด้วยอ่ะ สามพัน โอ้สามพันโอ้โห ใครจะไปทำได้ฮะ ไม่เป็นไร อึ๊บ อึ๊บเนี่ย สามพันนะได้ผมจะ ซื้อ สามพันใช่ไหมได้แหละ จ้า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 เออ เย่ ตอนนี้ผมอยากไปด่านต่อไปมากเลย เย่ นารูโตะ โอเค อึ๊บ โอเค แล้วก็ผมจะไป ทางนี้เลยจะสร้างอันสุดท้าย ของผมครับ อันสุดท้ายของผมก็จะเป็นแบบนี้ อึ๊บ โอเค แล้วก็ เจาะ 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 โอเค ไปอีกด่านหนึ่งได้แล้ว นี่ เป็นไง ว่านะ แบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความนี้ คุณผู้ชมตอนนี้สุดยอดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผมเสร็จยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ของผมเสร็จยี่สิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน นะฮะฮะ โหเงินผมยังอยู่อ่ะตอนนี้ ไม่ต้องไปเก็บเงินเลยเงินมีสี่พันนี่ สุดยอด สุดยอดเลย สุดยอด นี่ไง เก็บเงินเร็วขึ้นมากเลยตอนนี้ มีผึ้งช่วยและก็มีเงินช่วยสามพันด้วย สุดยอด เออเจอ มีใครอีก มีใครหนึ่ง อึบ อึบ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเองตัวนี้ นี่แป๊บเดียวอึบ นายแปดร้อยเก้าสิบ เอฟ อึบ โอเค แล้วก็ โอเค มีกระบองเพชรด้วย โอเค แล้วก็ สุดยอดเงินไม่ลดเลยดิ โอ้ สุดยอดเลย อึ๊บ โอเค อึ๊บ โอเค เอฟโอเค แล้วก็สร้างต่อเลย ง่ายๆเลยนี่เออ สุดยอด อึ๊บ อึ๊บ สั่งเลย สั่งต่อ ขยายพื้นที่ได้รัวๆเลยนี่ ตอนนี้ ขยายพื้นที่แบบเงินไม่หมดเลย <laughs> สุดยอด อะไรหนึ่งพันเดี๋ยวจัดไปดิจัดไป หนึ่งพันนะฮะหนึ่งพันเหรอ อึ๊บ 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 เรียบร้อย มีหมวกด้วย ได้เจ้าตัวนี้มา จอดเลย งั้นไม่เลื่อนเลยนี่โอ้สุดยอด สุดยอดเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ผมจะเก็บไข่ได้แล้ว เราเร็วมากเลย สุดยอดเลยครับเร็วมากเร็วมาก โอ้ เร็ว เร็ว อย่างเร็ว สุดยอด เอ๊ะ หืม อึบ อึบ อืมแล้วก็ ใส่อีก โอเค อึบ โอเคโอเค เอ้ยนายอย่าผลักฉันดิ มาผลักผมเลยเฉยเลย อึบ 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 บายบายนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จอ อึบโอเคตอนนี้ เนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยผมต้องสร้าง อันนี้ด้วยนะครับ ผมต้องสร้างไปเยอะเลยตอนนี้ เงินผมจะหมดอยู่แล้วต้องไปเก็บเงินในด่านเก่าอีกแล้วผมว่านะ เงินผมจะหมดอยู่แล้ว โอ้โหน้ำผึ้งผมจะหมดแล้ว ว้าว
น้องกินข้าว
โอ้ทำไงดีน้ำผึ้งอย่าน้ำผึ้งอย่าหมดนะ น้ำผึ้งอย่าน้ำผึ้งโอ้เธอ ต้องไปเก็บเงิน ในอีกด่านหนึ่ง ต้องไปเก็บเงินอีกด่านหนึ่งแล้ว ต้องไปเก็บเงินในด่านนี้ หืม บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับเย้